สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมคะ มองเห็นต้นคริสต์มาสเนาะ แต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ Boomy Boom นะคะ วันนี้ก็ พามา แต่งต้นคริสต์มาสนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ Boomy Boom มองไม่เห็นว่า เวลามีคนยังไงเนาะ โพสต์คอมเมนต์ นานๆมาไลฟ์ที นานๆมาขึ้นเวทีทีนะคะ <laughs> นานๆขึ้นเวทีทีก็เลยไม่รู้ว่า ทำแบบไหนแล้วนะ ไม่เลยนะ โอเค อาจจะ สวัสดีค่ะ Boomy Boom ค่ะ วันนี้เราก็มาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะเพื่อนๆ ลองขึ้นเวทีดูนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นเวทีนานนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ายังไงนะ นานๆจะขึ้นเวทีที I have to
Change.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีใครอยู่ดูอยู่บ้างเอ่ย <laughs> Boomy Boom ค่ะ นานๆจะมาทีแต่กี้ลืมปิดเพลง ไม่แน่ใจว่า ท่านอยู่จะว่ายังไง <laughs> ปิดเพลงไปแล้วค่ะ ปิดเพลงไปแล้วนะคะ แต่กี้ลืมปิดเพลงไปเนาะ วันนี้นะคะ Boomy Boom นะคะ ก็จะ พามาทำอะไรนะ แต่งต้นคริสต์มาสค่ะ ต้นคริสต์มาสด้านหลังนะคะ ก็จะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ <laughs> มาแต่งต้นคริสต์มาสค่ะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว ลุยกันเลยเนาะแต่งไปแล้วเป็นบ้างบางส่วนนะแต่ยังไม่เสร็จ ก็เลยอยากจะขึ้นเวทีนะคะ อยากเจอเพื่อนๆบ้างเนาะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นเวทีนานนะคะ คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกัน วันนี้ก็เลยว่างๆเพื่อจะแต่งต้นคริสต์มาสก็เลยลองขึ้นเวทีดูเนาะ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่าน <laughs> 1 ล้านดวงใจนะคะ อยู่กับ Boomy Boom นะคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดหัวใจให้หน่อยเนาะโอเค นานๆขึ้นเวทีนะคะ เพื่อนๆให้กำลังใจกันเนาะโอเคค่ะ แล้วก็มาแต่งต้นคริสต์มาสกันต่อเลยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะในการแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะต้องประดับไฟด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าต้องไปซื้อไฟมาเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่าไฟไม่น่าจะพอ รู้สึกว่าจะไฟน้อยไป ไฟจะน้อยไปนะ แล้วก็แต่งพวกสายรุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็จะแต่ง เป็นพวกนี่อีกทีเนาะ สายรุ้งก็รู้สึกจะเยอะไปนะ เราก็ค่อยๆแต่งมาเรื่อยๆแคนดี้หนูน้อยของแม่นี่ก็ มันยังเอียงไหมคะต้นคริสต์มาสเอียงไหมเพื่อนๆที่บ้านมันเอียงแน่เลยเนาะเหมือน
Nej, det gør bare rent.
กับ
Ja, hun siger bare selv, bare gør rent.
มันเอียงๆเนาะค่ะก็นี่เลยเอาทุกสีนะคะ มีสีไหนแล้วก็มาใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีสีไหนแล้วก็ใส่เลยนะคะเพื่อนๆเอาอันนี้ยังไม่ได้เอาออกเอาออกสักหน่อยนะคะ
And please, mommy, not make dirty again, okay?
Yeah.
Yeah.
I not make dirty, darling.
Yes, it was you.
I not me.
No.
No, no, no. I never, never, never make dirty. Never make dirty.
Very simple, mommy. My daddy always learned me, he teach me. Three persons like you, me, and Angela. So when I ask Angela, you make dirty? No. And I ask myself, Flemming, you make dirty? No. That's me, mommy. Okay? Very, very, very simple.
No, no,
Very simple.
no, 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 no.
Nej, det var ikke rigtigt.
No, no,
Nu er det du rigtig dirty.
no make dirty. I not do, okay? Not me.
Jeg lige snart færdig, så kommer jeg ringe igen.
It's not me to make dirty, darling.
Who? It's not you who?
I don't know.
It's not me or you, mommy.
Someone but not me.
Who, mommy? Who made it only you, mom? You know who? You know who?
No, no.
Yeah, you know.
Who?
You.
ได้
Yeah. It's not Angela, it's not Daddy, so it's mommy.
Ah, ah.
Det var ikke rigtigt.
โอ้เสียงไอ้พอดีอยู่ข้างนอกอะนะคะเพื่อนๆพอดีอยู่ข้างนอกทีนี้มันก็เลย
Meow. Meow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> สองค่ะสองล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ Boomy Boom ก็มาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้นะคะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งต้นคริสต์มาสกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ <laughs> นานๆนะคะ นานๆ Boomy Boom จะขึ้นเวทีนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นเวทีนานก็เลยยังงงๆอยู่เหมือนกันบางงงบ้างเล็กน้อย <laughs> นะ วันนี้คึ้มอกคึ้มใจนะคะ ขึ้นเวทีสักหน่อยนะวันนี้เนาะ ก็มาพาเพื่อนๆนะคะ แต่งต้นคริสต์มาสวันนี้นะคะ นี่นะ เราก็ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลย ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆก็คงจะอีกนานอยู่นะคะ คงจะอีกนานอยู่ ก็แต่งไปเรื่อยๆ
Come back, come back, come back.
รู้สึกว่า
Åh, det er
สีสันมันจะเยอะไปเนาะ เอาแบบทุกสีเลยนะคะ
Oh, ja.
เอาแบบทุกสีเลยนะคะ
Ah,
แล้วก็ มาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอกเนาะ กำลังพอดี ไม่มีเยอะ ไม่มีคำว่าเยอะนะ โอเคนะคะ
Og ned til vand.
Skal vi lige vandet?
Ja.
Vi skal af vandet.
Nej. Ned med hovedet.
Ned under vandet.
Gå under vandet.
Nej.
Ja.
Nej.
Eller jeg ikke gør.
Ikke ja.
โอเค
Jo.
Jo.
Nej.
Jo.
เดี๋ยวขออนุญาต
Tøseunge. Tøseunge.
Nej.
Tøseunge. Angela er en tøse. Er hun det?
Nej.
Jo.
Nej.
Jo, det er.
Nej.
Jo, det er.
Sorry สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำไมมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ไหมไม่เห็นมีคอมเมนต์เพื่อนๆขึ้นเลยเนาะ
Far, vil du komme her?
เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ให้ดูหน่อยว่ามีใคร มาดูบ้าง เนาะเราจะได้รู้เนาะค่ะ
Angela, vil du komme her? Vil du komme her?
Boomy Boom ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆเลย เดี๋ยวก่อน Boomy Boom ดูนิดนึงก่อนนะว่า นานๆขึ้นเวทีก็จะ <laughs> หลงหลงลืมลืมๆนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นานนะ ไม่ค่อยได้ใช้ขึ้นเวทีนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว Boomy Boom ลองคอมเมนต์ไป
Okay, jeg kommer.
ยังไงเนาะ
Jeg kan ikke op.
คอมเมนต์ไปยังไงเอ่ยเพื่อนๆคอมเมนต์ยังไงเนาะคอมเมนต์อย่างนี้ได้ไหม
Kommer, far.
Post comment broadcast info setting professional โอเค อ๋อ no banner and แล้ว comment
Nej. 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 Nej.
Nej. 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 Nej.
อะไร ป้า
Ja.
ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็
Hvem er det? Kan det ikke gøre?
อยากลองไลฟ์ดูนะวันนี้นะคะเพื่อนๆ Boomy Boom เครื่องบอกเครื่องใจค่ะอยากลองขึ้นเวทีดูวันนี้นะคะ ไม่ค่อยได้เข้ามาที่ YouTube เท่าไหร่นะเพราะว่า Boomy Boom ยุ่งๆเนาะ ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไลฟ์เท่าไหร่ขึ้นเวทีเท่าไหร่นะคะ
Hallo, det er.
แต่วันนี้ก็นึกคึ้มอกคึ้มใจ อยากลองขึ้นเวทีดูวันนี้นะคะหลังจากที่ ห่างหายไปนานแล้วเนาะ ก็ลองขึ้นเวทีดูวันนี้ ก็แบบนี้เลยนะคะ
Ja.
Må jeg bruge den her?
Nej, du skal ikke lege den der. Den er ikke på vej til at lege med. Det er til at gøre rent med. Ligesom far tager jo ikke Angels legetøj og gør toilettet rent med, vel? Nej. Og Angel har legetøj, det til at lege med, og fars rengøring, det til at gøre rent med.
ใช่ไหมเนี่ย เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
Okay?
ต้อง เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆน่าจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ
Kan du forstå det?
น่าจะเป็นแบบนี้แหละน่าจะ
Kom her!
ตามใจเราอะไรประมาณนี้นะคะ ตามใจฉันและตามใจเธอ สงสัยต้องไปซื้อไฟมาเพิ่ม ไฟไม่พอนะคะเพื่อนๆ ไฟไม่พอ ต้องไปซื้อไฟมาเพิ่ม ไฟมีแค่สองเส้นไฟไม่น่าจะพอ
Kom til far, så er det kram. Så vil du have et kram, eller vil du ikke have et kram? Vil du have et kram?
ไฟไม่น่าจะพอค่ะเพื่อนๆค่ะ แคนดี้อย่าเล่นของแม่นะ
Nu.
เราก็
Og så.
แคนดี้
Kom nu.
แคนดี้
Nu er jeg kram.
หนู
Okay. Så er det helt væk den vej.
อย่าเล่นของแม่สิ คะ
Du skal jo ikke komme og sige, nu er jeg kram, og så gør du ikke. No.
Go!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถุงดำถุงพลาสติกนะคะ คุณไม่บุมเอามาใส่ คุณไม่บุมเอามาใส่ไอ้
Papa, du kommer get mig.
Jeg kommer gæt. Hvad betyder det?
Nej, du har ikke kommet til mig.
Hvad?
Du har ikke kommet til mig.
Det kommer så.
ต้องไปหาซื้อ ที่ประดับเพิ่ม ไม่น่าจะพอ นะคะ ที่ประดับไม่น่าจะพอ แค่นี้โลค่ะ แค่นี้โล
How cold, mommy?
Everything's okay. Everything good ปะ
Now I'm deep frozen, so not so cold anymore.
โอเค
Far kommer til mig.
เดี๋ยวเปลี่ยนดาวดีกว่าเนาะ เปลี่ยนดาวอันนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าดาวอันนั้นรู้สึกมัน อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมีใครมาดู Boomy Boom ไหม ไม่มี Boomy Boom ก็จะไลฟ์ต่ออย่างนี้เลยนะ นี่ ดาวดาวค่ะดาว
Far kommer til mig.
And
Far.
no more music, mommy?
Oh yeah, wait, wait.
Far kommer til mig.
I just want to change this one
Okay.
here.
Jeg kan tage mig nu, det er min tur, okay?
Hvad er din tur?
โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้ Boomy Boom ก็คงไลฟ์เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยว Boomy Boom มาไลฟ์ให้ดูอีก
Okay.
โอเคสำหรับวันนี้ Boomy Boom บ๊ายบายสวัสดีค่ะไลฟ์นิดเดียวเนาะนิดนึง
Kom her,
ขอให้หายคิดถึงนะคะสวัสดีค่ะ